ทางวัดพระธรรมกายโดยทางคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาและสาธุชน ประกอบพิธีมุทิตาสการะ เนื่องในวาระครบรอบสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิด พระวิเทศภาวนาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาครับ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา ณ อาคารศูนย์เรียนรู้โถงช้างเอราวัณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยอุบาสก อุบาสิกา และสาธุชน ร่วมพิธีมุทิตาสการะ เนื่องในวาระครบรอบสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิด พระวิเทศภาวนาจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปีนี้นะครับ ท่านก็มีอายุวัฒนมงคลครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พรรษา สามสิบแปด ภายในงานคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่คณะท่านเจ้าภาพจะได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรจำปี จารุฤทัยการ ในนามผู้แทนของผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์วิรศักดิ์ ฮาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม นำกล่าวคำถวาย กัลยาณมิตรดอกเตอร์สุธีอยู่สถาพร นำกล่าวคำถวายปานะ กัลยาณมิตรกวิตายมจินดาสเตซี่ และกัลยาณมิตรพรสวรรค์เต็มดวงจิต นำกล่าวคำถวายปัจจัยเทยธรรม พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพและคณะศิษยานุศิษย์ได้ถวายกระเช้าดอกไม้ และเครื่องเทยธรรมแด่พระเดชพระคุณพระวิเทศภาวนาจารย์ โดยพระวิเทศภาวนาจารย์ได้เข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ อุโบสถพัทธสีมาวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับถวายปริญญาพุทธศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย และยังได้รับประกาศและโล่รางวัลพุทธคุณูปการ กาญจนเกียรติคุณ จากคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัลผู้นำพุทธโลก The World Buddhist Outstanding Leader Award จากองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายประเทศไทย และเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระวิเทศภาวนาจารย์ได้ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนา และสร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจมาอย่างตลอดต่อเนื่อง นี่ก็เป็น ภาพนะครับของพระเดชพระคุณพระวิเทศภาวนาจารย์ ซึ่งท่านก็ได้ทำหน้าที่นะครับในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายตลอดมานั่นเองครับ